สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาชมสวนหลังบ้านของเรานะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นสวนหลังบ้านนะครับผม เป็นสวนกล้วยนะครับ กล้วยหอม พันธุ์ที่รับมาจากสมุทรสาครนะครับ แต่จำไม่ได้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเดินไปชมนะครับ การทำการปลูกว่า ใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นสปริงเกอร์น้ำประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นร่องประมาณนี้ แบ่งเป็นล็อกไว้แล้วครับ อันนี้ก็จะเพิ่งตัดหญ้าไปเสร็จเลย ก็จะเตียนหน่อย ไม่งั้นมันรกมาก ก็ให้ดูเพียงเท่านี้นะครับผม